วันนี้ได้เห็นระบบป้อน ID แบบใหม่ครับ เครื่องเลื่อยยนต์ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับนี่ ดูดีมากครับ ตอนนี้ดูดีมากเลย แต่เป็นระบบป้อน ID สองทางนะครับ นี่ ระบบป้อน ID ตัวล่าง รูล่างมันก็ผ่านคาบิวตามปกติดูดน้ำมันเข้าไป แต่ตัวรูบนนี้ จะเป็นเปิดเอาแต่อากาศเข้าไปผสมกันข้างในอีกทีนะครับนี่ ตัวนี้แปลกครับไม่เคยเห็นเลยครับ ขณะที่เราเร่งนะครับขณะที่เราเร่ง ลิ้น เร่งก็เปิดนะครับและมันก็เปิดลิ้นอากาศข้างบนอีกครับ มีลิ้นเร่งก็เปิดตามปกตินะครับอยู่ข้างในนะ ลิ้นเร่งเปิดตามปกติ แล้วก็มาเปิดอากาศเพิ่ม เปิดอากาศเพิ่ม ก็ต่าง มีสองส่วนนะครับ ส่วนบนมันก็เข้าไปแข้งด้านบนนะครับ นี่ครับ เนี่ยส่วนบนรูบนนะครับต่างคนละรูนะครับต่างรูกันเลย รูล่าง เข้าข้างล่าง รูบนก็เข้าไปแล้วก็ไปผสมกันในห้องแข้งอีกทีหนึ่ง แยกส่วนกันนะครับ สังเกตนะครับ เนี่ยลิ้นเร่งตัวล่างเนี่ยเราเร่งมันก็เปิด ลิ้นเร่งเปิดแล้วก็ไปเปิดลิ้นข้างบนด้วยนะครับ ลิ้นข้างบนก็จะดูดอากาศนะครับมาดูดสองที่ ดูดรูล่างนี้แล้วก็ดูดรูบน ตัวนี้ลูกสูบจะเจาะรูไว้สองรูนะครับ เวลาจังหวะดูดของมัน มันจะเข้ารูบนก่อน เข้ารูบนก่อน แล้ว ถึงมาเปิดรูล่าง มันให้อากาศไปวนนะครับ อากาศนี่คืออากาศเปล่าๆ เข้าไปแล้วก็ไปตีเข้ากับอากาศผสมน้ำมันข้างล่างนะครับ ให้ ตัวข้างในเป็นตัวผสมนะครับคือให้อากาศวนไปเอา อากาศกับ ส่วนผสมน้ำมันอากาศไปผสมกันอีกที อันนี้ระบบนี้ยังไม่เคยเห็นครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกตัวนี้ เนี่ยเวลาเราเปิดเร่ง ลิ้นเร่งเปิด ลิ้นเปิดอากาศข้างบนก็เปิดพร้อมกัน นี่ข้างบนเข้าไป ข้างล่างเข้าไปคนละที่ แล้วไปผสมกันข้างใน แต่จังหวะเปิดของมันข้างบนเปิดก่อน อากาศเปล่าๆก็เข้าไปก่อน เสร็จแล้วก็อากาศผสมน้ำมันเข้าไป แล้วก็ไปวนข้างในครับไปผสมกันข้างในอีกที มีปัญหามาแต่แรกเลย เพราะว่ามันชวนให้งงนะครับแค่ตัวนี้เห็นก็งงแล้ว แค่ระบบดูดเนี่ยดูดสองทางเนี่ยสองลิ้นเนี่ยครับ ปิดก่อนขึ้น ต่อสายขึ้นมาเข้าคาบิว ออกนี่ผ่านตัวกดลงถังเนี่ยง่ายๆครับ ละเดี๋ยวก่อนน็อตใส่เลย ปิดได้เดี๋ยว ใส่ ทางบนก่อน เดี๋ยวปืนไว้ที่หลัง ใส่หน้าแปลนก่อน ใส่หน้าแปลนก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยเอาคาบูใส่ เนาะ สกปรก ดูเศษนี่ ดูเศษข้างล่างครับ น้ำมันเรา ลงดี นี่ เข็มอยู่ กดปุ๊บ ลงเลย เปิดพร้อมกัน สองลิ้นเปิดพร้อมกันครับ นี่ ยัดเข้านี้ อันนั้นก็ยัดเข้า แน่นหมดเลยยัง นะ น็อตอะ แน่นหมดละ
ครับ
นั่นมา ฝากหัวเทียนดูหน่อย คาบิวเข้าท่าแล้ว พันออกมาข้างนอกเนาะ พันจากนี่ก็สอดเข้าไปใน พันดึง เสร็จแล้วนัดหนีบไว้ ใส่ ตั้งขึ้นมา ดูไฟ สวิตช์เปิดแล้วยัง เห็นครับ ไฟกระโดดดีแล้วครับ ใส่ ไฟกระโดดดีแล้ว ย้ายนี้ออก ย้ายนี้ออกไปเลย มันคล้ายจะเป็นเทอร์โบครับคล้ายจะเป็นเทอร์โบเพราะว่า ไอ อากาศก็จะดูดเข้าไปจากผ่านท่อบนก่อนนะครับ อากาศจะดูดผ่านท่อบนเข้าไปก่อนเปิดดูดเข้าไปก่อนเสร็จแล้วก็จะดูดเอาอากาศผสมน้ำมันเข้าไปแล้วไปตีผสมกันข้างในแข้งอีกทีนะครับ เดี๋ยวทดสอบ เดี๋ยวตั้งน้ำมันมาก่อน ไม่รู้มันอัดน้ำมันมายังไง อันนี้เหมือนกับระบบเทอร์โบเลยครับ อันนี้ระบบเทอร์โบ พอดีเจอปัญหา ขาเร่งนี่หลุดนะครับขาเร่งหลุดก็เลยมาแก้ปัญหาง่ายๆเอาลวดดึงไว้ครับไม่ให้มันหลุด ไม่รู้หลุดได้ยังไง ลวดดึงไว้ครับ
ความอดทนนะคะ
เอาใหม่ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ ไม่ได้เปิดสวิตช์ เอา เพราะว่าตัวนี้เวลาเราดึงโช้คมันจะเป็นการเปิดสวิตช์ในตัวนะครับ นี่นะ เดี๋ยวจะลองดึงโช้คให้ดูนะครับ เวลาดึงโช้คมามันก็เปิดขึ้นนะครับ นะ สตาร์ทอีกที ใส่กอง เข้าโคนใส่ ความหมายห้าขั้นตอนดูเอาเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปิดสวิตช์ เข้ามาใกล้ๆ ฟังเสียงใกล้ๆ เอาละ เรียบร้อย